อ๋อ โอเค
ไม่เป็นไร
หายไปตั้งแต่ตอนไหนอะ
กำลังสนุกเลย
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉัน
โอเคค่ะ กลับมาอีกรอบโอเค
ถ้าเกิดกลับกลับอันนี้คือเรามีอะไรที่คลาสยังครับ ไลฟ์แล้วปะ
เราแล้วโอเค
ทุกคนไม่ต้องเสียใจไปเมื่อกี้มันอาจจะสัญญาณหลุดเพราะด้วยความที่ฝนมันตกนะครับผมแต่ว่าพวกเราสองคนกลับมาแล้วนะฮะโอ้สุดยอดเลยใช่ไหมครับเพิ่มพูนโอ้ใช่แล้วพี่พวกเรากลับมาแล้วนะ
ใช่เพราะว่าข้างนอกกำลังฝนตกหนักมากๆนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็พยากรณ์อากาศ มีมีอะไรผิดด้านด้วย
ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน
พยากรณ์อากาศวันนี้ก็ฝนตกหนักมากๆนะทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็
ครับผมใช่เราก็เตรียมร่างกายให้พร้อม
ดูแลตัวเองกันด้วยอ่าเตรียมร่างกายให้พร้อม
มาเจอพวกเราอาทิตย์นี้ใช่
อ่าอันนี้คือบอกตัวเองบอกคนดู
มา บอกบอกบอกตัวเอง <laughs> เราต้องไม่ป่วยนะเพื่อจะมอบความสุขให้ทุกคนนั่นเองนะครับ
ได้เลยจ้า
มาค่ะ
อ่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วจริง
ยังไงจ๊ะ
โค้งสุดท้ายแล้วเหรอ
ครับ
ๆของโอกาสที่คุณจะได้ซื้อบัตรและมาชมความสุขของพวกคุณทั้งสองคน
อ่า
อืม
อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายของหลายๆคู่แต่ว่าของเราเราเหลืออีกสองสามโค้งว่าเหลืออีกสองสามวัน
ใช่ สองสามพง อ
เอ
อ่
่าใช่จ
อ
า
ริงๆยังมีเวลานะครับผมจนถึงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนเวลาบ่ายโมงนะครับผมก็ ผมเห็นเวทีแล้วเมื่อกี้เนี้ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าอยู่ไกลกลัวไม่กลัวแบบว่าเออมันจะห่างไกลกันอ่ะแต่ผมจะบอกได้เลยว่า ยังไงคือเราสองคนนะมอบความสุขให้ทุกคนได้ครบแน่นอน
ใช่เพราะว่าเราเดินสุดตะเกียบเลย
ไกลแค่ไหนคือใกล้อ่ะเออ
ตะเกียบ
เราเดินสุดตะเกียบเลยใช่ตั้งตั้งแต่วันที่เห็นแผงผัง
ไกล
ใช่ปะ
แผนผัง
อ่าแผงผังของเวทีอ่ะผมก็
อืมค่ะ
อืม
เรียกมันว่าตะเกียบ
ตะเกียบเพราะว่ามันเป็นแบบแฉกออกมาอย่าง
อืม
ใช่มันแฉกตะเกียบออกมา
นี้ ก็คือก็คือแฉกไกลมากคนข้างหลังเห็นแน่นอน
ใช่ ใช่ไม่ต้องห่วงจ้ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ถึงจะก็อยากจะแนะนำให้มาเนาะอยากให้มาเจอพวกเราสองคนเนี่ยอยากเต้นให้ทุกคนดูนี่
อืม ไอ
แล้วสำหรับ inter fan รับชมได้ยังไงนะ
อ่ะ
สวัสดีครับ inter fan
Hello Interfans we uh yes I'm Thai
<laughs> So hi Interfans, for Interfans, there are also live streaming tickets available uh, on Thai Ticket Major right now. So for those of you who couldn't make it to see us at Union Hall, that doesn't matter. Uh, you can still watch us uh,
อืม
from the comfort of your homes.
อืม
So uh, we hope we we hope we will be able to see each other soon.
อืม
However, for uh, on the, for the twenty-fourth for G M M T V Fan Day, let's see each other on the live streaming platforms.
Yes uh, yeah อืมแต่จริงๆแล้วแฟนๆอินเตอร์ก็สามารถบินมาได้นะถ้าเกิดอยากเจอพวกเราอ่ะอืม
อืมอืม อืม
มีเวลายังมีเวลาจองตั๋วแล้วบินมาเลย
เวลาจองตั๋วแล้วบินมาเลย
ใช่ใช่ยังมีเวลาจองตั๋ว
มี
ใช่
อยู่
เวลาเยอะเลย
ใช่
ใช่
โอเคค่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็ตั้งใจซ้อมโชว์กันแล้ว
ครับ
จริง
ถ้าเปรียบเทียบว่าคอนเสิร์ตนี้จะต้องพกอะไรมา คิดว่าต้องพกอะไรมาบ้าง
นี่ไง
เอ
เพิ่มพูน
อ
เนี่ยเป็นเพื่อนพวกเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยเป็นคนสร้างตัวนี้ขึ้นมาโดยการวาดรูปแล้วก็ระบายสีเนี่ยผมก็อยากจะคือพูดง่ายๆคือเดินไปไหนมาไหนเห็นมีห้อยตัวนี้คือรู้เลยว่าเป็นแบบเป็นแฟนคลับพวกเราด้วย
และอีกอย่างหนึ่งที่คนส่วนมากเขาพกกัน
คือ
เงิน
เออ
อ่า
ดังนั้นคุณก็ต้องมีกระเป๋าตังค์อันแน
เออ
่
เนี่ยแล้วกระเป๋าตังค์นี้พิเศษยังไงฮะ
กระเป๋าตังค์นี้พิเศษเหรอครับ พิเศษที่ว่า
ใส่ไข่หรือเปล่า
เออใช่มันสามารถใส่ไข่ได้เหมือนกัน
พิเศษใส่ไข่อ่า
ก็แต่ว่าคุณไม่ควรใส่นะ
แห่ไม่ใช่แล้ว ทำไมครับ
มันมีอันนี้ มันมีฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆอยู่ก็คือคุณสามารถแบบ
โอ้โหน่ารักเกิน
จุ๊บลงไปได้
มี มีอ c เซสซอรี่นิดๆหน่อยๆแล้วคุณก็
โอ้โห
มาโชว์ใกล้ๆนิดกล้อง
จุกมันเข้าไป
โชว์ใกล้ๆแล้วก็ไง
อ่ะลองจุ๊บก่อนเออ
เนี่ยเราเพิ่มพูนอยู่ด้วยนี่
นี่แบบนี
เออ้
เออนี่
เอาลองลองตุ๊บลงไปดู
ซึ่ง
มันกดลงไปเลยค่ะ กดลงไปได้เลย
จุกไม่เป็น
กดลงไปเลย กดลงไปเลยแรงๆอ่า
ไหนจุกเป็นไงสิ
อืม อะไรครับ
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีแล้วครับ
เราก็ไป
อ๋อ มันกดเข้าไปเลย
เอ้ย ใช่
เออโห so cute สุดๆเลย
เอ อนี่ไงก็จุ๊บเข้าไปเลย
มันตุ๊บลงไปได้ไหนโชว์หน่อยมันมีตัวอะไรบ้างนะ
มีเพิ่มพูนแน่นอนแหละ
มี
อ่ามีเพิ่มพูน
ตัวน้องน้องลูกๆ น้องตัวจุ๋มจิ๋ม
ตัว
น้องตัวจุ๋มจิ๋ม
ตัวจุ่มจิ๋มนี่มีปอนมีภูวินมีมี Double P นี่
นี่มี
เออ
เออเออ
มีโน้ตดนตรีแบบจุ๋มจิ๋ม
น่ารัก
น่ารักสุด
น่ารักขนาดนี้
ๆนี่เจียวไรอ๋อไม่มี
โอเค มีคนถามเข้ามาค่ะ
ไม่ต้อง
ว่า
น้องหมี
ห่วง เพราะเพลงนี้ไม่ได้มีอยู่ในแฟนเดชั่น
เออ
ไอ
เออ ไม่เป็นไร โอเค
ร้องได้เพราะมันไม่ได้อยู่ในแฟนเดชั่น
เออ โอเค อ่ะ มีคนถามเข้ามาค่ะ น้องหมีสีเขียวๆซื้อที่ไหน
น้องมีสีเขียวๆซื้อที่ไหนอะครับ
เรียกให้ถูกหน่อย
ซื้อที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Shop นะครับผมอ่า
ครับผมเออหรือจะมาซื้อที่ จีเอ็ม
หรือมาหน้า
เอ็ม
ต้องสบได้
งานก็ได้
หรือจะมาซื้อหน้างานก็ได้
อ่าใช่ใช่
จี เอ็ม ที วี Fan Day in Bangkok นะครับผม
ครับผม
เออ
เออจริงๆแล้วมาก็ซื้อบัตรไปด้วยเลยได้มาดูนะ
เอ
อ
เอ
ื
อ
ม
อนี่ทุกคนดูจะเรียกว่าหมีเขียวไม่ได้มีชื่อนะทุกคนนี่ Double P เนี่ย
มีเขียว
มีเขียวเพิ่มพูน Double P you know
เออดับเบิลพี
yeah Double P
อุ้ยแล้วตอน นี้
Double P
ภูวินโชว์อะไรอยู่คะ
อ๋อ
อันนี้คือโชว์นะครับ
masking tape นั่นเองอันนี้เรามี masking tape ด้วยมีทั้งหมดสามลายไหน
นี่
ลองทำให้ดูหน่อย
โอ้ย ล้ำสุด
เอ้ย เอ้ย
ๆนี่นี่เอ
เออ
อ สุดยอดเลยปิดปากตัวเองคุณพูดได้ไหมฮัลโหลพูดสิ
อะไร เออ
พูดไม่น่าได้อ่า
อื
นะเนี่ย
ม
นี่ครับผมพูดคนเดียวได้ไหม
อืม
เออ โอเค
คุณครับ
อืม
สติกเกอร์นี้
อืม
ซื้อได้ที่ไหนครับ
อ
อื
ื
อืมอืมโอเคเลยโอเคเลยอ่า
ม
ม
นี่ผมจะบอก
อะไรเนี่ย ซื้อได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Shop นะครับผมหรือว่าซื้อหน้างานก็ได้
นี่ผมจะบอกกันนะว่า มันแบบเออมันน่ารักนะผมรู้สึกว่าแบบผม
นี่
เออเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบอะมันเป็น feel แบบ
ให้ดูแบบใกล้ๆเนาะ
เอ้ยน่ารัก
แล้วที่สำคัญคือมีสามลายนะนี่ดูนี่ไปเลยนี่
อืม
นี่เอ้ย
มีทั้งเสือสิ้นลายแล้วก็มีเนื้อ
เฮ้ย
ไม่ใช่
น่องลายออกไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่แล้ว เมื่อกี้ดังพิมพ์เข้ามาว่าขอซื้อน้องหมีเขียวๆร้อยตัวได้ไหม
มันอยู่ไหนนะตอนเนี้ย
ใครพิมพ์นะ
ดังดัง
อ๋อดังเหรอ
เออ
พิมพ์ทำไมอ่ะ ไม่เดินเข้ามา
เออ เออ
เออเอฟได้ไหมหนึ่ง
ซื้อได้ไหมหนึ่งร้อยตัวซื้อได้ครับผมก็แค่เพียงเข้าไปที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Shop นะครับผม แล้วนอกจากเพิ่มพูนก็มีน้องใจดีด้วย
ใจดีนะใจดีใจดี
เอ อ
เออ
น่ารัก เอาจริงๆมึงขนาดนี้มึงเข้ามาในร้านไหม
โอเค มาไหนมีอุ้ยเมื่อกี้ไปทำอะไรมานะ photo booth หรอ
อ๋อเออใช่
อ๋อไปถ่ายรูปมาไงล่ะครับ
แหมพี่จูนก็เก่งจริงๆเลย
เออ
อ่ะนี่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 
เออ ไปถ่ายอะไรมามา
นี่เลย
นี
อวดหน่อย
ครับผม
่
สิ
อ่าผมได้มีโอกาสไปถ่าย photo booth มานะครับนี่จะ present รูปไหนก่อนเอารูปคุณก่อนเดี๋ยวารูป
อ่า เอารูปเราดีก่อนดีกว่าเพราะว่านี่คือของพวกเรานะครับก็หน้างานก็จะมี photo booth อยู่นะครับผมนี่
นี่
นี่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 เป็นไง photo booth เป็นไงเป็นไง อ่าก็สามารถไปถ่ายกันได้นะครับผมแล้วก็นี่เรามีการโชว์กล้ามเบ่งกล้ามด้วย
อ่า นี่ผมบอกเลยรูปนี้นี่ผมตั้งใจไปถ่ายกับพี่ฟอสพี่บุ๊กเลย
เออ
ผมเห็นหน้าพี่ฟอสคือเนี่ยพี่ๆก็จะแสดงไปก่อนแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจเขาในการไปถ่ายรูปแล้วเบ่งกล้ามนะครับผมว่า
อืม
คือเนี่ยพี่ฟอสก็พี่ฟอสเถอะอย่าให้เราต้องออกกำลังกายเดี๋ยวเขาจะแพ้เอา
โอ้
ไม่ต้องแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องแล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวพวกเราพวกเราช่วงนี้พวกเราทำงานอาจจะไม่ค่อยได้เข้าฟิตเนสเลยให้พี่เขานำไปก่อนแต่อย่าให้พวกเราฟิตขึ้นมานะครับผมพวกพี่ยังต้องยอมอ่ะพูดเลยนะนี่นี่ดูนี่
โอ้
เบ่งกล้ามโชว์ไปหนึ่ง
จากใจนะถึงเข้าฟิตเนสก็สู้พี่แกไม่ได้หรอก
เอ้ยรู้ได้ไงพวกเรา strong
โอเค
มั่นใจจากไหนมั่นใจมาจากไหน
และนอกจาก photo booth เรายังมีสติกเกอร์สุดน่ารัก
เออโอเคไปไปสติกเกอร์ก่อนไปสติกเกอร์ก่อน
โอ้ว้าว สติกเกอร์สุดน่ารัก
นี่นะจ๊ะ น่ารักขนาดนี้ไม่สติกเกอร์ต้องเป็นแบบนี้สติกเกอร์มันอยู่เฉยๆมันก็น่ารักแล้วอ่า
yeah อ่า
แล้วสติกเกอร์มันมองกี่ทีมันก็ยังน่ารักอยู่
อ่า
ราวกับอยู่ในฝัน
อ่า
เออ ไม่น่ารักเกินเลยดิ โอเค มาค่ะ ตอนนี้เรามาเข้าสู่session การตอบคำถามกับ ไอจีกันดีกว่า
ครับ
เออ เมื่อกี้เราได้มีการ
ครับ
ยังไม่ได้ขาย
ถามคำถาม
photo booth ยังไม่ได้ขายนี่เลยเนี่ย
เอา photo card ด้วย
ผมอยากโชว์หน่อยเนี่ย
อ่าขายขายขายของขายของขายของ
พอเขาหล่อมาก
ผมอยากเห็นรูปมานานแล้วผมเลยลองมาดูวันนี้เลย
อ่านี่นะครับแจกไพ่นะครับ
อ่าไม่ใช่
เออไม่ใช่
กี่ขาดีคะเอา
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้โหแค่แพ็กเกจจิ้งยังหล่อเลย
อ้าว เรื่องแบบนี้ต้อง
เอ้ย
แล้วรูป
เรื่องแบบนี้ต้องเรียกพี่แจ็คมา
รูปแพ็กเกจ
เฮ้ย
รูปแพ็กเกจ
เกิดการพนันที่เล็กน้อย
รูปแพ็ค รูปแพ็กเกจจิ้งยังหล่อขนาดนี้นี่ดูแล้วตัวแล้ว
ข้างในจะขนาดไหน
แล้วตัวจริงจะขนาดไหนเอ
เออนี่ก็จะมีไพ่พวกนี้นะครับอ่ะ
อนี่ดู
ข้างหน้าเขาบอกว่าไม่ให้เห็นชัดๆแต่ข้างหลังน่าจะเห็นชัดๆได้เนาะ
ได้ได้ได้
แต่ข้างหลังก็สวยผมว่าชอบข้างหลัง
secret บอ
เอ
เออ
อ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับแบบโอ้ยอ่านี่ให้ดูเอ้ย
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
ไกลไปไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ไม่เห็น
อ่ะเอ้
เรา
ยนี่
หินไงหินไว้
เย
เอ้
เอ้
แล้วมีสองเวอร์ชันด้วยข้างหลังเรามีเวอร์ชันนี้อีกเวอร์ชันหนึ่ง
ย ไหนดูซิคอมเมนต์มีใครพูดอะไรบ้างซื้อทุกอันจบเออเนี่ยมีคนบอกซื้อทุกอัน
เออลอง เฮ้ยใช่ไหมพี่คนบอกซื้ออันก็ต้องซื้อ
ก็ต้อง ซื้อทุกอันไม่พอที่สำคัญเลยซื้อบัตรมาเจอพวกเราดีกว่า
เออ อันนี้ต้องซื้อ
อืม
อันนี้ต้องซื้อเท่านั้นเป็น
อันนี้ต้อง
ใช
a must
ซื้ออันนี้ต้อง
่
เออ
ซื้อ
เลิศเกินไหนมา
จริง
อยากขายเลยไหมคะ เราชอบสิ่งไหนเป็นพิเศษ
ผมว่าชอบอันนี้
ที่สุดก็ต้องน้องเพิ่มพูน
ที่สุดแล้วเพิ่มพูนว่ามันน่ารักดีอ่ะ
เออ
แบบว่าเอาไปห้อยกระเป๋าก็น่ารักด้วย
ใช่น่ารักมาก
แบบสมมติหรือหรือหรือแม้กระทั่งแบบว่าอ่าน้องๆถึงน้องๆทุกคนแล้วกันคนไหนที่ยังเรียนอยู่เนี่ยก็ซื้อเพิ่มพูนไปติดไว้กับกระเป๋าแล้วคือไปไหนมาไหนก็คือเนี่ยมีน้องเป็นเพื่อนถือว่าเป็นตัวแทนพวกเราไงคอยไปให้กำลังใจในการเรียนนี้
ใช่
เออน่ารักน่ารักสุดๆอ่ะมีการ
อ่า เอาเอาเอาพังแล้วพังแล้ว
มี create เกิดขึ้นค่ะพี่ปอนใส่ให้น้องนิดนึง
อ่าอ่านี่ใส่ใส่เองนะเออเออโอ้โห
เออ เฮ้ยลองใส่ดูลองใส่ดู
so cute สุดๆโอ้โหนี่ดู
นี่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 เผื่อแบบวันไหนแบบวันไหนเบื่อใช่ป่ะเราก็แบบใส่ไปโรงเรียนได้
ใส่ไปโรงเรียนเออสมมติแบบไปโรงเรียนแล้วไม่มีใครใส่ให้ก็ให้แฟนใส่ให้ก็ได้อย่างเงี้ย
เออ
แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้อันนี้เป็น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 เพื่อนใส่ให้ครับ
เออ
เออ
เฮ้ยน่ารักอุ้ยเออใส่อย่างนี้ก็น่ารัก
เออใส่อย่างนี้ก็ได้นะ
เอ้ยกุ้งกิ้งปุงปิงมากมามามาเข้าสู่ session ตอบคำถามกันค่ะ
ครับ
พี่ปอนเขามีโพยอยู่แล้วหยิบขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
ใส่มา นี่โอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าคำถาม เริ่มเลยไหมล่ะ
ได้จ้ะ
เข้าสู่คำถามแรกนะ ถ้าพาแฟนไปเดทหนึ่งวันจะพาไปที่ไหนอืม
ถ้าฟาถ้าถ้าพาแฟนไปเดทหนึ่งวันจะไปที่ไหนเหรอ
คุณเริ่มก่อนเลยอ่ะ
อืม ไปที่ไหนก็ได้ครับที่มีเธอ
เออ
เธอคือใคร
ฮะเอาก็แฟนที่พาไปเดทไงจะเป็นใครล่ะ
เธอ เอ อ
ว่าเรานึกว่าคนข้างอ๋อ
โอ้โห
ชม
ไม่ก็ไม่เอาถามว่าจะพา ไม่ก็ ก็ต้องเรียกไปก่อน
ขอโทษจ้ะ
พาแฟนไปเดทที่ไหน
เออ
แล้วจะพาคนอื่นไปอีกเหรอ
ไม่ก็บอกว่าพาเธอไปที่แล้วเธอคือคนไหนหรอ
อ๋อ เอาเป็นเธอได้ไหมอ๋อ
อืม เออ
เขาเป็นคนนี้
เออ
เขาเป็นคนนี้โอเคมา
มาถ้าพาแฟนไปเดท
เอาพาไปไหนพาไปไหน
พี่ปอน
จริงๆแล้วคือแฟนอยากไปไหนผมก็พาไปได้หมดแหละครับผมแล้วก็จะถามเขาว่าจะเอาอะไรก็ว่ามา
เออก็ดีเออ
เออ
น่ารักอ่ะมา
สั้นๆง่ายๆเลย
โอเค
สั้นๆง่ายๆได้ใจความ
คำถามต่อไปเดทแรกจะพาแฟนไปกินอะไร
เดทแรกจะพาแฟนไปกินอะไรอ่ะอ่ะเป็นคุณคุณจะพาไปกินอะไร
ผมใช่ไหมผมคิดอยู่ อืม ผมอยากพาแฟนไปกิน จริงๆแล้วผมเคยมีโอกาสได้เนี่ยผมจริงจังเข้าสู่เรื่องจริงจังได้มีโอกาสได้
อ่าเขาซื้อเขาสู่จริงจัง
มีมีมีโอกาสได้ไปอ่าทานอาหารเวียดนาม
อือฮึ
แล้วอร่อยมากครับผมก็เลยอยากจะพาแฟนไปทานอาหารเวียดนามแล้วกันนะใช่ขนมเบื้องเงี้ย
อ่า อ่า
ขนมเบื้องยวนอร่อยมากครับผมพาไปมา
อืมอืมอย่างนี้ต้องบินไปถึงเวียดนามไปกินเลยอย่าง
ค่ะกินค่ะ
เอ้ย
เงี้ย
ได้ก็ดีนะครับผมแล้วก็จัดแฟนมีตที่นู่นไปด้วยเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เลิศเกิน
ไป
แล้วคุณล่ะคุณล่ะคุณจะพาอุ๊ยคุณจะพาแฟนไปกินอะไร
ของผมเหรอ ของผม แบบเวลาเรารู้จักใครใช่ไหมถ้าไปไปกินอาหารมื้อแรกเนี่ยผมว่าเราต้องพา ไม่พาไปหรูเกินเราต้องพาไปแบบที่ที่มันแบบเฮ้ยเป็นที่ที่เราชอบ
เดี๋ยวชอบคุณดูจากทรงคุณพาไปกินหมูกระทะก่อนเลยอย่างแรกแบบว่า
แล้ว
feel แบบบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมึงสึกตอบถูกด้วยนะ
หรือหรือแล้วพาเลี้ยงเรือหรือหรือหรือ
รู้ใจไง
หรือจะพาไปกินแบบไก่ย่างที่เป็นอกไก่ดี
ใช่ จะอาจจะพาไปกินหมูกระทะก็คือแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ง่ายๆแบบทุกคน
อ่า
enjoy ได
อื้ม
เออแล้ว
คนไทย
เราก็จะได้เห็นถึง ตรรกะของเขาด้วยตรรกะการกินของแต่ละคน
โอเค อ่ะ คำถามต่อไปค่ะพี่ปอน
เวลาเหนื่อยจากการซ้อมให้กำลังใจกันยังไงอะครับโอ้โห จริงๆแล้ว
เวลาเหนื่อยจากการซ้อมเหรอ
เราก็ต้องเต้นต่อไป
เออ
เออนี่จริงๆจริงจริง
ไม่แต่พูดจริงๆคือ
คือแบบว่าสมมติสมมติเวลาใครคนหนึงเหนื่อยเราต้องแบบ cheer up แบบ yeah
เออ
get up
คือมันมันมันต้องลากขึ้นเวทีกันจริงๆ
อะไรเงี้ย ต้องลากต้องลากขึ้นมากกว่าใช่ครับใช่
ใช่เพราะว่าแบบพอพอมันเหนื่อยแล้วมันก็จะรู้สึกว่า มันจะมันจะ down เรื่อยๆมันเป็นกราฟลงอ่ะแล้วนั้น
energy มันมัน มันจะ down มันจะ down มันหมายว่ามันต้องคอย hype up กันมากกว่าคอยคอยดึงคนหนึ่งขึ้นใช่เป็นอย่างนี้ใช่เราทั้งคู่จะคอยช่วยกันอย่างนี้สมมติแบบนั่นนี่บอกว่ามา
ใช่มันต้องดึงคนหนึ่งขึ้น เนี่ยใช่ไหม เออ
ลุยเลยอะไรเงี้ยเออ
โอ้
ตอนนี้เขาเริ่มเขาเริ่มดาวเรียงคะ
ดาว
เฮ้ยไม่ไม่ down หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันหนึ่ง energy นึกจะมาเดี๋ยวโดดขึ้นมาเลย
ดาว
เออ
ไอ้นี่อย่างรวดเร็ว
สุดยอดคำถามสุดท้ายค่ะขอหนึ่งคำถามสุดท้ายค่ะพี่ปอน
ถ้า fan day แฟนกันวันเดียวประโยคสุดท้ายก่อนจะหมดวันจะบอกแฟนคนนั้นว่าอะไร
แป๊บนึงไงนี่เราโปรโมท จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day หรือโปรโมทโปรโมทหนัง Fan Day
สมมติบนเวที บนเวทีสุดท้ายประโยคนี้ก่อนแบบ จะพูดอะไร
อ๋อ
ก็ต้องมาฟังนะพี่สิครับ
แล้วพูดตอนเยี่ยมมากๆเลยเนี่ย
ยังไง
ก็เอาจริงๆก็ ก็ขอบคุณแหละ ขอบคุณทุกคนที่มาดู แล้วก็ก็จะบอกว่า เอ้ย รักกันไปนานๆนะจ๊ะ
เอ้ย
นี่
ผมจะบอกทุกคนว่า ถึงแม้งานจะจบลงแล้ววันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ทุกคนยังเป็นแฟนคนโปรดของเราเสมอครับ
เอ้ยอีกกี่ร้อยฤดูหนาว
คมปะ
น่ารัก
ท่ามกลางหมู่ดาว
โอเค มา พอ inter fan ค่ะเขาบอกว่าฝากงานนี้เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงได้ไหม
ครับ อ๋อ ได้เลยจ้ะ so ฝากอันไหน
งานเลยวันนี้ฝากงานเลยมา
อ๋อฝากงานเลยใช่ปะเอ่อ So thank you very much everyone for watching our live today. Uh, we will see each other on the twenty-fourth of September
Yes sir yeah
at Union Hall. So uh, be sure to my English is be sure <laughs> be sure to come and meet us and uh, we'll see each other on the twenty-fourth.
Oh
นะคะ
Yeah.
yeah
<laughs> Yes.
พี่ปอนสักนิดนึงค่ะสักสักนิดหนึ่ง
Yes.
Your English is so good.
ครับ
โอเค
Yes, thank you
เด็ก
ภาษาไทยก็ได้ค่ะ
so
อินเตอร์
thank thank you so much everyone.
โอเค
If you miss me, please come to our fan day in
เออ
uh, on twenty-fourth
เซมเบอร์
September นะจ๊ะจุ๊บๆ
โอเค
<laughs> September นะจ๊ะ
โอเคตอนนี้วันเหลือไม่เยอะแล้วค่ะอีกนิดนึงค่ะกระตุ้นแบบว่า
ทุกคนครับ
อ๋อ
ต้องไม่พลาดทำไมมันต้องไม่
อ๋อใช่
ผมนะ
พลาด
พูดทุกคนเชื่อไหมว่าผมอ่ะกดเข้า Thai Ticket Major เองทุกวันเลยเพราะว่าเราจริงๆผมกดทุกวันเลยนี่วันนี้พูดจริงๆผมกดเข้า
จริงเหรอ
Thai Ticket Major ทุกวันเลยเพราะว่าผมแบบอยากรู้แบบเออบัตรเราอ่ะขายได้เหลือเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยนี่คือก็แบบว่า
อืม
คือเราเคยคิดว่าเออแบบก่อนที่จะจัด fan day เราสองคนคิดว่าแบบเฮ้ยแบบ แค่เราสองคนอ่ะเออแบบอยากให้คนแบบมาดูเยอะๆเพราะพวกเราก็แบบมีความสุขมากๆเวลาที่แบบว่ามีแฟนๆมาคอยให้กำลังใจมาคอยแบบ cheer up อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเวลาบ่ายโมงนะครับผมมาหาพวกเรากันเยอะๆนะครับผม
ครับผม
เย้ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไป run กันต่อค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราสองคนก็จะต้องไป
ขอบคุณนะ
run แล้วนะครับผมเพราะว่าวันนี้คือวันส่งงานนะครับก็
ครับผมใช่
<laughs> ดูหน้าพวกผมด้วย <laughs> นั่นแหละโอ้โหแล้วมาตามมาตามตรงเวลาซะด้วย
โอเค
โอ้โห
โอเค
ได้จ้ะก็เดี๋ยวงั้นไว้เจอทุกคนนะครับผม และตอนนี้ขอส่งต่อไลฟ์ให้กับ
เขาส่งต่อส่งส่งส่งต่อเพื่อนมานี่มานี่มานี่จะส่งต่อแล้ว
คือพี่จะปิดไลฟ์แล้วค่อยเปิดใหม่หรือว่า
ปิดไลฟ์แล้วเปิดใหม่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาเข้ามามานี่
ก็เดี๋ยวเขาไอ้ไอ้จุงมานี่ไอ้ดัง
มานี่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 
ไอ้ดัง
มานี่มานี่มานี่
มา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 เนี่ยมัน อ่ะ
เอามานี่มานี่
สวัสดีครับ อ่ะ
ส่งก่อนเดี๋ยวมันจะ
ก็เดี๋ยวเราสองคนจะไป run through กันก่อนนะครับผมแล้วขอส่งโอ้โห
ครับโอ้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 ยตัวมึงก็ไม่ใช่เบาๆนะ
ตัวเท่าแมวตัวเล็กมั้ง
เออ เยี่ยม
คือแบบมีแบบมีมึงอาจจะมองมึงเป็นแมวตัวเล็กนะ แต่ความเป็นจริง
ความความจริงความจริงความจริงแบบเป็นเป็นแบบบิ๊กบึ้มอ่าพี่บิ๊กบึ้ม
นะ
โอเคจ้า ส่งต่อไลฟ์จ้า บ๊ายบาย
บายบายบายเฮ้ยสู้ๆเพื่อนสู้ๆสู้ๆยอด
อ๋อนี่คือเข้าต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดแล้วมาเจอกันใหม่โอเค
เอาไว้
อ๋อ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
โอเคกลับแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายครับ
อินโด